สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรามาพบกันในภาคเรียนที่2แล้วนะคะลูกในภาคเรียนที่2นะคะ คุณครูยังใช้แบบฝึกหัดเล่ม1อยู่นะคะลูก วันนี้เราเปิดไปหน้าที่62นะคะ เราจะเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่4ค่ะจำนวนนับ11ถึง20นะคะ ในคำสั่งในหน้านี้ค่ะคำสั่งในหน้า62นะคะคำสั่งก็คือเขียนกากบาททับจำนวน ทับตัวเลขที่แสดงจำนวนรูปไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะลูกนะไม่ถูกต้องเรามาดูในข้อที่1นะคะข้อที่1เขาให้มดมากี่ตัวเรามาช่วยกันนับกันนะคะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12และ13ตัวในข้อที่1เขาให้มดมา13ตัวนะลูกเนาะ13ตัวนะคะเขาบอกว่าให้กากบาททับตัวเลขที่แสดงจำนวนรูปไม่ถูกต้องแสดงว่ามดมี13ต้องไม่ใช่เลข13นะคะในช้อยในตัวเลือกเขามีอะไรให้มาบ้างเขามี11 13แล้วก็17นะคะให้นักเรียนกากบาททับตัวเลขที่ไม่ใช่13ก็คือ11และ17นะคะในหน้า62จะมีจำนวน5ข้อนะลูกนะ กากบาททับตัวเลขที่แสดงไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องนะคะ5ข้อนะคะลูกในหน้า62นะคะต่อไปในหน้า60ในหน้า63ค่ะลูกในหน้า63ในหน้า63นะคะ ต่อเนื่องในหน้า63กันเลยนะคะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วในหน้า62นะคะทำหน้า63ต่อในหน้า63ต่อจะเป็นใกล้เคียงกันแต่สลับแล้วนะลูกเราต้องอ่านคำสั่งก่อนเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนรูปที่กำหนดให้ก็คือแสดงตัวเลขที่ถูกต้องนั่นเองนะคะที่เขากำหนดให้เรามาดูในข้อที่1นะคะมดมีปีกมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ตัว มดมี19ตัวเราต้องวงกลมล้อมรอบเลข19นะคะล้อมรอบเลขที่ถูกต้อง ในหน้า63แบบฝึกหัดจะต่างจากหน้า62เมื่อสักครู่นะคะลูกนะแตกต่างกันนะคะข้อที่1มดมี19ตัวเราก็มาดูซิเขามีตัวเลือกอะไรให้เราบ้าง เขามี15 11และก็19 19เป็นตัวเลขที่ถูกต้องใช่ไหมคะหนูก็วงกลมเลข19ลงไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะลูกง่ายๆเลยนะแบบนี้นะคะในหน้า63มีแบบฝึกหัดทั้งหมด5ข้อนักเรียนนับจำนวนแล้วก็วงกลมตามตัวเลขที่ถูก ต้องหรือเท่ากับรูปภาพได้เลยนะคะ ต่อไปเมื่อนักเรียนทำในแบบฝึกหัดในหน้าที่63เสร็จแล้วนะลูกนะ ในหน้าที่63หนูทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนมา ดูในหน้าที่64ต่อกันเลยค่ะลูกวันนี้ไปแบบไปเรื่อยๆเลยนะคะ64ต่อนะคะวันนี้ในหน้า64เขาให้นักเรียนนับจำนวนและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะนักเรียนมานับรถนะคะว่ามีจำนวนกี่คัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มีจำนวน16คันเราต้องเขียนเป็นตัวเลข ฮินดูอาราบิกได้เป็นเลขแบบนี้ค่ะเลข1กับเลข6อาราบิกแบบฮินดูอาราบิกแบบนี้นะคะและเขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ลูกตัวเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างนี้ค่ะสอีบ10หอกก6แบบนี้นะคะ ในหน้า64มีจำนวน4ข้อลูกเขียนตัวเลขแบบนี้นับจำนวนก่อนแล้วก็เขียนตัวเลข ฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือนะคะวันนี้จำนวนหลายหน้าหน่อยแต่ว่าไม่เยอะเนอะไม่เยอะลูกง่ายๆนะคะวันนี้ปรับพื้นฐานให้จำนวนตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะลูกวันนี้ไม่ยากนะอีกหน้าหนึ่งสุดท้ายค่ะอีกหน้าหนึ่งสุดท้าย อีกหน้าหนึ่งสุดท้ายในหน้า65ลูกในหน้า65ในหน้า65นะคะในหน้า65เป็นในเรื่องรูปแบบของความสัมพันธ์และมีการแบบส่วนย่อยและส่วนรวมซึ่งในเรื่องนี้คุณครูเคยได้สอนผ่านมาแล้วนะลูกเนาะแต่รอบนี้เราจะเพิ่มจำนวนเลเวลเพิ่มจำนวนตัวเลขที่มากขึ้นนะคะคำสั่งก่อนเลยนะลูกนะในข้อคำในหน้า65คำสั่งคือพิจารณารูปที่กำหนดให้แล้วเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องในวงกลมในวงกลมนะคะในข้อที่1นักเรียนดูเขาแบ่งดอกไม้มาให้2สีนะสีแดงและสีฟ้านะคะเราต้องมานับจำนวนดอกไม้ทั้งหมดก่อนผลรวมทั้งหมดมีดอกไม้จำนวนเท่าไหร่นะคะข้อที่1นักเรียนมานับกันเลยดอกไม้1ดอกไม้สีแดงก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ดอกไม้ในข้อที่1มีทั้งหมด12ดอกนะคะ12ดอก12ดอกคำตอบอยู่นี่ค่ะ12ดอกนี่คำตอบอยู่ตรงนี้นะลูกนะ เขากำหนดมาให้แล้วคำตอบคือ12ดอกต่อไปเรามาแยกบ้างนะคะแยกเป็นดอกไม้สีแดงดอกไม้สีแดงมี1 2 3 4 5 6 7ดอกไม้สีแดงมีกี่ดอกคะ7ดอกเขาก็ใส่จำนวน7มาให้นักเรียนแล้วนะคะ7ดอกคือตรงนี้นะ7ดอกนะคะ เรามานับจำนวนสีฟ้ากันบ้าง1 2 3 4 5จำนวนสีฟ้ามีกี่ดอกคะ5ดอกหนูต้องเติมเลข5ลงไปนะคะ หนูต้องเติมเลข5ลงไปนะคะลูกแบบนี้ ไม่ยากเลยค่ะ นับจำนวนรวมทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ดูคำตอบ แบ่งออกค่ะ สีแดงเท่าไหร่ใส่ลงไป สีฟ้าเท่าไหร่ใส่ลงไป ในข้อที่ 2 นับจำนวนอมยิ้มทั้งหมดก่อนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ทั้งหมดเลยนะเท่าไหร่นะคะ แบ่งเป็นสีเขียวกี่ชิ้น แบ่งเป็นสีเหลืองกี่ชิ้นแบบนี้นะคะ วันนี้ง่ายๆนะคะ ลูกจำนวนสีหน้านะคะ คุณครูฝากวิชาคณิตศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ ตั้งใจทำงาน ค่อยๆดู ค่อยๆทำนะคะ ตามงานให้ทันนะลูกนะ เทอม2แล้วนะคะ ตั้งใจนะคะ คุณครูฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ